ว่าสิปลูกผักค่ะ ฝากอันพี่เพิ่นซื้อผัก ผักหอมเปรย์กับผักสะระแหน่มา พี่เพิ่นเลยซื้อมาให้ ตอนแรกว่าสิซื้อแบบเป็นอันที่เขาขายอยู่นำตลาดไว้สำหรับกินนะคะ มาปลูก พี่เพิ่นก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวสิลองซื้อแบบนี้มาให้ปลูก ก็เลยพี่เพิ่นเลยซื้อมาให้มื้อวานนี้ 40 บาท เดี๋ยวสิลองมาปลูกตามคำแนะนำของพี่เพิ่นเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ฝากพี่อิ๋วซื้อมา พี่อิ๋วว่าบ่ต้องเด็ดบ่ต้องแกะอีหยัง ให้เอาไปปลูกเลย ดอกผักอันหอมเปรย์นี่ก็ห้ามเด็ดออกว่าซั่น ก็เลยสิลองเฮ็ดตามคำแนะนำของพี่เพิ่นเบิ่ง ที่จริงคันเป็นสเต็ปเฮาก็สิเด็ดออกล่ะ เพราะว่าต้นมันใหญ่ ลาวบอกว่าเดี๋ยวมันสิแบบ มันสิแผ่ของมันไปเองว่าซั่น เดี๋ยวเฮาก็สิ จั่งใด เพิ่นบอกว่ามันสิแผ่ของมันไปเอง บ่ต้องเด็ด สิอดเด็ดได้บ่ล่ะ ลาวว่าให้ปลูกเลยว่าซั่น ก็จะทำตามคำแนะนำเนาะ ไปปลูก สิลักเด็ดอยู่ดอกเด้อพี่อิ๋ว ก็สิเด็ดอยู่ดอก มันอันนี้โพด เพิ่นมาเห็นคลิปเพิ่นก็สิว่า โอ๊ย จะแม่นบอกบ่ฟังเด้เนาะ เด็ดออกตัวงามปานนี้ มันแค่ มันแตกออกไหม ยังไม่ได้ โอเค ได้แล้ว ต้นหนึ่ง แต่ต้นนี้สิลองบ่เด็ดเบิ่งเนาะ ต้นนี้จะลองไม่เด็ดดูว่ามันจะเป็นยังไง เปรียบเทียบระหว่างต้นที่เด็ดกับอันต้นที่บ่เด็ดว่ามันสิเป็นจั่งใด ต้นนี้จะลองไม่เด็ดนะคะ แล้วก็ปลูกอันที่เด็ดไว้เมื่อกี้ เสียบไปเรื่อยเปื่อยเนาะ เคยปลูกเทื่อนึงแล้วล่ะค่ะ งามๆ แต่ว่าช่วงหน้าฝนว่าหั่นฝนตกคักๆ หั่นตายซ้ำ ตายหมดเลยที่ปลูกไว้ ก็เลยต้องปลูกใหม่บัดนี้ เวลาเฮ็ดกับข้าวมันจั่งบ่ยาก จั่งบ่ได้ซื้อ อยากเก็บก็เก็บได้เลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนั้นผักอันสะระแหน่ทางนั้น อันนี้ผักหอมเปรย์ทางนี้ เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง มันสิติดบ่ มันสิงามบ่เนาะ